คอร์สนี้นะครับจะรวมทุกศัพท์ทุกกลยุทธ์การทำกำไรแบบพอร์ตระดับ 12 ล้าน โดยใช้มือถือแค่เครื่องเดียว เทรดแบบกราฟเปล่าไม่ใช้ indicator แม้แต่ตัวเดียว คุณก็สามารถทำกำไรกับตลาดการเทรดทองได้ครับผม สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกคนเลยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับ Q Unbox ในช่อง Q Money Mentor นะครับที่มีผู้ติดตามรวมทุกช่องทางมากกว่า 500,000 คนครับ วันนี้นะครับก็ขอสัญญาทุกคนเลยครับว่าถ้าเกิดคุณดูคลิปนี้จนจบ คุณจะได้รับโบนัสสุดพิเศษเหนือกว่าใครอย่างแน่นอนครับผม วันนี้นะครับเราก็เข้ามาสู่ในตลาดของการลงทุนที่มีคนสนใจจำนวนมาก นั่นก็คืออีกหนึ่งอย่างที่เรียกว่าการเทรดทองนั่นเองครับผม ผมจะบอกว่ากลยุทธ์ที่ผมได้ไปเรียนมากับอาจารย์ระดับพอร์ต 12 ล้านเนี่ย คุณไม่จำเป็นต้องใช้ indicator หรือใช้เครื่องมือต่างๆ ในการวิเคราะห์กราฟ แม้แต่อย่างเดียวนะครับ คุณก็สามารถที่จะทำกำไรกับตลาดนี้ได้ครับผม หลายๆคนเวลามองถึงการเทรดทองนะครับ ก็จะมองว่าเฮ้ยเราต้องมีคอมพิวเตอร์ เราต้องใช้ indicator อย่างเยอะนะครับผมหรือว่าใช้ฟังก์ชันต่างๆ ของตัวในการอ่านกราฟนั่นเองนะครับผมแต่คิวจะบอกว่าเราใช้กราฟเปล่า เราก็สามารถทำกำไรกับตลาดนี้ได้ครับผม ซึ่งกลยุทธ์ที่คิวใช้นะครับ ก็ใช้ในการตั้ง TP ครบ 100 ก็ปิดกำไรไปได้เลยนะครับผมทำให้ไม่มีไม้ที่โดนล่า ซึ่งคิวได้ใช้กลยุทธ์นี้มาทั้งหมดนะครับ 10 วันนะครับ ได้กำไรอยู่ที่ 2,900 ดอลลาร์นะครับ ตีเป็นเงินไทยนะครับ ทั้งหมดอยู่ที่ 98,600 บาทใน 10 วันนั่นเองนะครับผมถือว่าเป็นกำไรที่เยอะมากๆเลยนะ ซึ่งกลยุทธ์ต่างๆเนี่ยคิวก็จะมีสอนทุกคนนะครับมากกว่า 10 กลยุทธ์บางคนเนี่ยเพิ่งเข้ามาในตลาดนี้เป็นครั้งแรกนะครับแบบเป็นมือใหม่เลยก็สามารถเรียนคอร์สนี้ได้ หรือว่าใครที่เคยเทรดตลาดทองแล้วพอร์ตแตกก็สามารถเรียนคอร์สนี้ได้เช่นกันครับเพราะว่าการเทรดทองเนี่ยมีหลากหลายกลยุทธ์ แต่ละคนไม่จำเป็นที่จะต้องใช้กลยุทธ์เดียวกัน เพราะแต่ละคนก็ชอบไม่เหมือนกัน แล้วก็มีรูปแบบในการเทรดที่ไม่เหมือนกันอยู่แล้ว บางคนอาจจะชอบเทรดสั้น บางคนอาจจะชอบเทรดยาว ซึ่งแต่ละการเทรดเนี่ยมันก็จะมีกลยุทธ์ที่มันแตกต่างกันออกไป คุณไม่สามารถใช้ในรูปแบบเดียวในการเทรดทั้งสั้น แล้วก็เทรดทั้งยาวได้ และนั่นก็คือปัญหานะครับคิวก็เลยได้สร้างคอร์สที่มีชื่อว่ากลยุทธ์การเทรดแบบพอร์ตระดับ 12 ล้านด้วยมือถือเครื่องเดียวไม่ใช้ indicator นั่นเองครับผม ตรงนี้จะสอนมากกว่า 10 กลยุทธ์นะครับในการเทรดว่าคุณชอบกลยุทธ์ไหน คุณเล่นท่านั้นท่าเดียวคุณก็สามารถสร้างกำไรหลักแสนหลักล้านได้ครับผม ต่อมานะครับเรื่องที่2เนี่ยสำหรับมือเก่าแล้วก็มือใหม่นะครับผมที่เทรดและยังพอร์ตแตกหรือไม่กล้าที่จะออกไม้แรกสำหรับมือใหม่ว่าเฮ้ยตลาดนี้เนี่ยมันคืออะไรมันเป็นเกมยังไงกันแน่ เรายังไม่เข้าใจมันเลย กลัวที่จะออกไม้แรกกลัวพอร์ตจะแตกนะครับผมตรงนี้คิวก็จะสอนวิธีการวางเงินหรือว่า money management นะครับว่าวางยังไงให้ตายพอร์ตคุณก็ไม่แตกครับผม ฉะนั้นแล้วครับตรงนี้คิวก็จะสอนนะครับว่าลากให้ตายยังไงคุณก็ไม่แตกวันไหนที่มันกลับมากำไรคุณค่อยปิดทำกำไรนั่นเองนะครับผมและเรื่องที่3นะครับก็จะสอนเรื่องเกี่ยวกับ mindset นั่นเองนะครับว่าถ้าเกิดเราเนี่ยทนแดงได้แล้วแต่ทนฟ้าไม่ได้เนี่ยเราต้องมี mindset ยังไงนะครับการวางแผนว่าคุณจะเข้าซื้อตรงไหน แล้วก็คุณจะทำกำไรเท่าไหร่นั่นเองนะครับผมเพราะว่าบางคนเนี่ยเข้าไม้ไปหวังกะรวยไปเลยนะครับมันก็เป็นไปไม่ได้ใช่ไหมครับฉะนั้นแล้วครับการที่เราวางออเดอร์หรือการที่เราวางไม้แต่ละไม้คุณวางออเดอร์แล้วคุณจงจำไว้ว่าคุณอยากได้กำไรเท่าไหร่และคุณจงปิดกำไรที่เท่านั้นนะครับฉะนั้นแล้วครับตลาดนี้คุณไม่โลภคุณมีโอกาสชนะเสมอครับซึ่งทั้งหมดทั้งมวลนะครับก็รวมอยู่ในคอร์สนี้นะครับปกติคอร์สนี้นะครับมูลค่าอยู่ที่ 59,900 บาทครับผมแต่พิเศษนะครับสำหรับ 20 ท่านแรกเท่านั้นที่ทักมาในตอนนี้นะครับแล้วก็พิมพ์สนใจคอร์สนี้ครับผมคุณจะได้รับโปรโมชั่นสุดพิเศษนะครับเหลือเพียง 9,900 บาทท่านเองแล้วเมื่อโอนเกินหรือครบเต็มจำนวนแล้วเนี่ยคิวขออนุญาตปิดรับนะครับเพราะคิวจะบิวทั้ง 20 คนนี้นะครับให้ได้รายได้นั่นเองนะครับผมแต่เดี๋ยวก่อนครับสำหรับใครที่แบบเฮ้ยคอร์สนี้ มันก็น่าสนใจนะแต่เรายังคิดดูก่อนนะครับคุณลองฟังโบนัสที่คุณจะได้กลับไปจากคิวครับโบนัสแรกนะครับสำหรับคนที่เรียนคอร์สนี้นะครับก็สามารถปรึกษาคิวได้ตลอดทั้งปีครับผมอย่างที่2นะครับที่คุณจะได้ไปนะครับคุณจะได้อยู่ในกลุ่มปิดที่อัปเดตเกี่ยวกับข่าวสารต่างๆนะครับกลยุทธ์ต่างๆที่คิวใช้เนี่ยคิวจะโพสต์ลงไปในกลุ่มนะครับว่าวันนี้คิวใช้กลยุทธ์นี้วันนี้เทรนเป็นไงเนี่ยคิวก็จะลากคุณเข้าไปอยู่ในกลุ่มนั้นๆนั่นเองนะครับผมอย่างที่3นะครับอย่างนี้เป็นอย่างที่สุดยอดที่สุดเป็นโบนัสที่คิวมอบให้สำหรับคนที่ดูคลิปนี้จนจบเลยนะครับนั่นก็คือกลุ่มทดลองเรียนฟรีครับผมซึ่งการทดลองเรียนฟรีเนี่ยก็ไม่ได้สอนแค่กลยุทธ์เดียวนะครับคิวสอนถึง2กลยุทธ์การทำกำไรแบบที่คิวทำนะครับให้ได้ยอดภายใน 10 วันเนี่ยถึง 2,900 ดอลลาร์เนี่ยใช้กลยุทธ์อะไรนะครับในนั้นเนี่ยคิวก็เปิดให้ทุกคนได้เรียนฟรีๆไปเลยนะครับถึง 2 กลยุทธ์ที่คิวใช้นั่นเองนะครับผมก็ฉะนั้นแล้วครับถ้าเกิดใครสนใจกลุ่มเรียนฟรีเนี่ยก็พิมพ์ว่าสนใจกลุ่มเรียนฟรีนะครับและเดี๋ยวคิวจะดึงเข้ากลุ่มปิดกลุ่มนี้จะเป็นกลุ่มเรียนฟรีเฉพาะคนที่ดูคลิปนี้จนจบเท่านั้นครับผมในสุดท้ายนี้นะครับก็ขอกล่าวถึงนักลงทุนระดับโลกนะครับวอร์เรน บัฟเฟตต์เขาได้กล่าวไว้ว่าการลงทุนที่ดีที่สุดนั่นก็คือการลงทุนในตัวคุณเองถ้าวันนี้คุณไม่มีความรู้คุณก็แค่เพิ่มความรู้เข้าไปคุณก็จะได้กำไรแล้วครับแล้วเจอกันในคอร์สครับ